เริ่มต้นจากที่รัฐบาลเนี่ยมีแผนงานที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม หลังจากวิกฤต โควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนทั่วๆไป รัฐบาลเนี่ยมอบหมายให้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นผู้รับผิดชอบหลักผ่านโครงการ BCG Economy ก็ได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ย ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเองก็ได้รับนโยบายนี้มาเช่นกันนะคะ ผ่านโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย หรือเรารู้จักกันดีในชื่อว่าโครงการ U2T ที่มาจากคำว่า University to ตำบลค่ะ ตอนนั้นที่เราเลือกตำบลโคกกลอยมีศักยภาพค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งเรื่องของพื้นที่เรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ พื้นที่โคกกลอยเนี่ยอยู่ติดกับจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะ เป็นทางผ่าน ทางบกอะค่ะ จากทุกๆจังหวัดที่จะผ่านเข้าภูเก็ตจะต้องผ่านโคกกลอยค่ะ
โคกกลอยเป็นเมืองท่า เป็นเมืองพาณิชย์ ถือว่าเป็นเมืองหลวงของตะกั่วทุ่ง มันก็มีทั้งท่องเที่ยว มีทั้งเกษตร ธุรกิจดีก็ช่วยคนให้มีงานทำ สังคมเข้มแข็งน่าอยู่ ทำให้คนอยากมาอยู่ที่อาศัยที่นี่ เราเชื่อว่าที่นี่ ยังเป็นเมืองท่าที่สำคัญของจังหวัดพังงาต่อไปในอนาคต
เราได้รับนโยบายนะครับ แล้วก็ได้รับการมอบหมายจากประธานสาขาวิชานะครับ จากนั้นเราก็มาวางแผนร่วมกันว่าเราจะมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรนะครับ แน่นอนขั้นตอนเราก็มีประมาณ 5 ขั้นด้วยกัน ขั้นแรกนะครับ เราก็มีการประถมนิเทศคณะทำงาน น้องๆ U2T รวมไปถึงคณะทำงานของคณาจารย์ รวมไปถึงองค์กรในท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.กำนันนะครับ เรามาช่วยประชุมวางแผนร่วมกันนะครับ พอขั้นที่ 2 ก็คือขั้นของการลงไปดูพื้นที่ว่าปัญหาในพื้นที่นั้นมีอะไรบ้าง มันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่จะสามารถยกระดับได้ เราก็มาวางแผนกันว่าเราจะทำยังไงกับผลิตภัณฑ์เหล่านั้นดีนะครับ ในส่วนของขั้นที่ 3 ก็คือเราก็มาดูว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันมีปัญหาอะไรที่มันยังต้องการแก้ไขต้องการยกระดับนะครับ เรามาเจอแล้วโอเค เราได้ผลิตภัณฑ์มา 2 อย่างแล้วก็คือผลิตภัณฑ์ของผ้ามัดย้อมและก็สมุนไพรแช่เท้า เราก็เลยคิดว่าเราจะยกระดับ 2 ผลิตภัณฑ์นี้ แต่ก่อนที่เราจะยกระดับแน่นอนมันก็เกิดปัญหาว่าผลิตภัณฑ์นี้มันยังไม่ได้มีคุณภาพ เราก็ต้องมาทำให้มันมีคุณภาพ ขั้นต่อไปเราก็มา ลงพื้นที่กันโดยการเอานักวิชาการ เอาผู้มีความรู้ เอาผู้มีประสบการณ์เข้าไปช่วยเหลือในการสร้างสรรค์ต่อยอดสินค้าผลิตภัณฑ์เหล่านั้น ให้มันดีมากยิ่งขึ้น ส่วนขั้นต่อไปก็คือเป็นขั้นของการนำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไปสู่ตลาดนะครับ Marketplace ต่างๆ ออกบูธโรดโชว์ต่างๆทำให้สินค้านั้นมันมีการเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น และขั้นสุดท้ายคือการส่งเสริมให้สินค้านั้นเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรม ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของสาขาการจัดการธุรกิจโรงแรม ในแง่ของนักวิชาการนะครับเราเห็นปัญหาอยู่2อย่างด้วยกัน เราเจอว่าการสื่อสารของคนในองค์กรในท้องถิ่นของชาวบ้าน ไม่ได้มีการสื่อสารที่เพียงพอ เราก็เลยเข้าไปช่วยในเรื่องของการสื่อสาร ช่วยของการบูรณาการขององค์กรของคนในท้องถิ่น เขามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว เขามีสินค้าที่จะนำไปสู่ตลาดอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีการสื่อสารที่ดีขององค์การบริหารส่วนตำบล ของกำนันผู้ใหญ่บ้านของชาวบ้านของกลุ่มเนี่ยครับ เราในฐานะที่เป็นนักวิชาการเราเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ เราเข้าไปเชื่อมโยง เราเข้าไปพูดคุยประสานงานร่วมกันทำให้มันเกิดผลิตภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมา สามารถส่งเสริมในภาคอุตสาหกรรมนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์นโยบายของมหาวิทยาลัย ตอบโจทย์ของกระทรวงอวในเรื่องของ BCG นะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของ หลาย ๆ อย่างที่มหาวิทยาลัยกำหนด
ตอนที่เราลงพื้นที่นะคะเพื่อไปสำรวจชุมชนของตำบลโคกลอย เราก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านนะชาวบ้านก็พบปัญหาว่าในผลิตภัณฑ์ที่เขานำเสนอทั้ง2ชิ้นก็คือผ้ามัดย้อมที่พังงาเนี่ยค่ะเขาเจอปัญหาคือความไม่สม่ำเสมอของสีผ้า แล้วก็ในส่วนของสารเคมีที่นำมาใช้ในการมัดย้อมนะคะในปริมาณหรือสัดส่วนต่างๆค่ะส่งผลให้เมื่อผลิตภัณฑ์นี้ทำไประยะยาวก็จะเกิดการตกสีนะคะซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของผลิตภัณฑ์ตัวของผ้ามัดย้อมที่พังงา
ไพรแช่เท้าเนี่ย จากการที่เราลงไปก็เจอปัญหาของผลิตภัณฑ์ก็คือว่าด้วยความที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ชาวบ้านก็เอาสมุนไพร9ชนิดนะคะมารวมกันแล้วก็มาทำให้แห้งแล้วก็เพื่อที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ แต่ว่ายังขาดในเรื่องของการชั่งตวงวัดที่เป็นมาตรฐาน เราก็เลยแนะนำให้เขาเนี่ยได้ทำการชั่งตวงวัดตามมาตรฐาน แล้วก็บรรจุลงไปอยู่ในแพคเกจจิ้งบนฉลากจะได้เห็นชัดเจนนะคะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้าง
ในส่วนของผ้ามัดย้อมนะคะวิธีการแก้ปัญหาหลังจากที่เราค้นพบว่าความไม่สม่ำเสมอของสีผ้าตัวผ้าลวดลายผ้าใช้วิธีการคือเชิญวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะก็เป็นอาจารย์ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูรินัทประหลัดสงครามท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาด้วยก็ได้ลงพื้นที่ก็ไปพบถึงปัญหาต่างๆก็ได้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาสารเคมีนะคะประเภทยี่ห้อแล้วก็ช่วงเวลาสัดส่วนต่างๆซึ่งอันนี้ก็แก้ปัญหาระยะยาวให้ก็ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สม่ำเสมอแม้กระทั่งตัวเนื้อผ้าที่เหมาะสมต่างๆด้วยนะคะอันนี้คือในการแก้ปัญหาในจุดแรก
หลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเป็นมาตรฐานทั้ง2ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยก็สู่ขั้นตอนของการนำออกสู่ตลาดออกสู่สากล ก็เริ่มต้นด้วยตัวนี้ค่ะที่เราเอาไปนำเสนอจะเป็น
ถุง ผ้า
beach bag หรือว่ากระเป๋าชายหาดนะคะ เพราะว่าเข้าถึงทุกกลุ่มลูกค้าแล้วก็
จัดเตรียม
เนื่องจากว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมจากใบมังคุด
อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าในมุมของวิชาการคือเราสามารถได้นำความรู้ของเรานะคะในมิติในการมองต่างๆที่ไปแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแล้วก็ได้เอาความรู้ของเราไปแก้ไขปัญหาเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะออกแบบหรือว่าเสนอแนะนำสินค้านี้เมื่อว่าไปเห็นสินค้าที่นี่ที่ใดเราก็จะทำให้เรานึกถึงในสิ่งที่เราได้ลงมือกระทำอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ในส่วนของ outcome อะค่ะเป็นตัววัดที่ดีที่สุดเลยก็คือเราเห็นในส่วนของกายภาพทางด้านกายภาพเราสามารถมองเห็นว่าในห้องโรงแรมเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านอยู่นะคะแล้วก็มองเห็นได้ชัดด้วยนะคะแล้วก็ ส่งให้มันให้ห้องของโรงแรมหรือว่าพื้นที่ของโรงแรมในส่วนต่างๆเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นจริงๆอะค่ะ
หลังจากที่ได้มีการอบรมพัฒนานะคะ แล้วก็ยกระดับตัวสินค้านะคะ ก็ทำให้สินค้าเนี่ยจากที่ดูธรรมดานะคะ ก็ทำให้มีความโดดเด่นนะคะ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็มีช่องทางการขายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางสาขาการจัดการธุรกิจโรงแรมค่ะ ก็เป็นตัวกลางนะคะในการนำผลิตภัณฑ์จากบ้านนากลาง พื้นที่ตำบลโคกลอยนำมาเสนอใน Marketplace ชื่องาน U2T PKRU Share Show Shop ผลิตภัณฑ์ชุมชนอันดามัน ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23-24 กันยายน 2565 นะคะ จัดขึ้นณลานบริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ ซึ่งสินค้าที่ชาวบ้านได้นำมาเสนอนะคะ ก็จะมีเสื้อมีกระเป๋านะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าหรืออาจจะทำเป็นผ้าคาดผมก็ได้นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็ทำมาจากผ้ามัดย้อมทิพย์พังงานะคะ และผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เราได้พัฒนาขึ้นมาก็คือสมุนไพรแช่เท้า ซึ่งทำมาจากสมุนไพร 9 ชนิดนะคะ และในสถานที่จัดงานนะคะ ทางชาวบ้านเนี่ยก็ได้จัดซุ้มนะคะ จัดบูธของเรานะคะ ให้ดูดีมีความน่าสนใจนะคะ มีชาวบ้านจากตำบลต่างๆนะคะ จากพื้นที่ต่างๆ และก็ผู้ที่มาร่วมงานให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของราคานะคะ ในส่วนของราคาเนี่ยเราได้จัดราคาจัดตั้งราคาให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะ ทำให้มีเกิดการซื้อขายกันมากนะคะ และก็ในส่วนที่ถ้าหากว่ามีผู้ซื้อแล้วซื้อเป็นจำนวนมากเนี่ยเราก็ยังมีการลดราคาให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากว่าซื้อไปใช้แล้วชอบนะคะ อยากได้เพิ่มเติมก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่สแกน QR code นะคะ อาจจะเป็นที่กล่องผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าจากแท็กที่เสื้อหรือกระเป๋าก็ได้นะคะ เรามีช่องทางการติดต่อให้นะคะ ส่วนในงานของ Marketplace นะคะ ทางผลิตภัณฑ์ของบ้านนากลางนะคะ พื้นที่ตำบลโคกลอยเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ชาวบ้านที่นำผลิตภัณฑ์มาในวันงานนะคะ ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนต่างๆนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนั้นเป็นอย่างดี สินค้าที่ทางชาวบ้านนำมาทั้งหมดในวันนั้นเนี่ยเราขายได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง มีการสั่งซื้อเพิ่มเติมด้วยนะคะ และอาจารย์เนี่ยในตัวแทนของสาขาการจัดการธุรกิจโรงแรม ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ